ทุกท่านนะครับที่ให้โอกาสทาง CP มาเป็นพันธมิตรน้องใหม่ในปีนี้นะครับ แล้วก็ หวังว่าฟุตบอลปีนี้ก็คงจะสนุกอย่างที่ได้ดูกันตลอดนะครับ ส่วนตัวก็ดูทุกคืนนะฮะสนุกมาก แล้วก็มีพลิกล็อกกันตลอดนะครับ ก็จะฝากไว้ว่าถ้าเชียร์บอลแล้วก็อย่าลืม เติมพลังของทุกท่านด้วยอาหาร CP ด้วยนะครับ แล้วก็อุดหนุนทางเดลินิวส์อยู่ตลอดนะครับ หวังว่าจะมีกิจกรรมดีๆอย่างนี้ในอนาคตอีกนะครับ
ขอบพระคุณค่ะขอบพระคุณค่ะ
ครับขอบคุณครับ ฟิงครับเราได้จับคนละกี่รางวัลดี
10 รางวัลนะคะ
10 รางวัลเลยใช่ไหมฮะ
ค่ะใช่ค่ะเดี๋ยวน้องๆช่วยกันจับนะคะ คนละ10 รางวัลด้วยกันสำหรับ52รางวัลนี้นะคะโดยคุณสุพัฒน์นะคะจะจับ2รางวัลนะคะ
อ๋อโอเคได้เลยนะครับถ้าเกิดพร้อมแล้วจะเสียเวลาจับพร้อมกันเลยดีกว่านะครับเราพร้อมกันทีเดียวเลยดีกว่านะครับ10 เอ้ยพี่ตี๋
น้องๆนะ ค่ะเรียน
เอ้ย น้องตี๋อย่ากระโดดลงไปนะครับน้องตี๋ใจเย็น
ค่ะเรียนเชิญคุณสุพัฒน์นะคะจับ
คนละ10 รางวัลนะครับพร้อมแล้วเตรียมตัวจับแล้วก็เก็บไว้ในมือก่อนนะครับอย่าเพิ่งส่งให้ไกลเท่านั้นนะฮะ3
2
2 1ทองคำครับโยนเลย
ให้หนุ่มๆทำงานหนักนิดนึงคนละ10 รางวัลนะคะ กับรางวัลนี้ค่ะสร้อยคอทองคำ2 สลึงนะคะมูลค่ารางวัลละ 9,550 บาทจำนวน52 รางวัลรวมมูลค่ากว่า 496,600 บาทค่ะครบหรือยัง 10 ใบนะคะ
ครับ คนละ10 รางวัลครับ
คุณสุพัฒน์ ของคุณสุพัฒน์นะคะขอเรียนเชิญจับ2 ใบนะคะ2ท่านนะคะคุณสุพัฒน์ค่ะ
แม่คุณผู้ชมครับ น้องสิงห์กับน้องปั๊มเขาร่วมมือกันทำให้ผู้เสียโอกาสบนพื้นได้โอกาสกลับคืนมา10 รางวัล10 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 รางวัลนะครับโอเคมีแล้วในมือนะฮะเรียบร้อย
ค่ะ ค่ะเดี๋ยวให้
นับก่อนนับก่อนนับก่อน
นับก่อนนะคะเดี๋ยวสักครู่นึงนะคะ
ครับสองใบนะครับกับผมนะครับคุณจำลองไกรเพชรนะครับ อยู่จังหวัดสุรินทร์นะครับ
ใบที่1นะครับเรียบร้อย
ใบที่สองคุณวิเชียรอ่วมสนนะครับ ก็อยู่จังหวัดนนทบุรี
ขอบพระคุณมากครับ2รางวัลผ่านไปเรียบร้อยแล้วก็น้องๆอีก5คนเนี่ยก็คือคนละ10 รางวัลเพราะฉะนั้นแล้วตอนนี้เนี่ยต้องหาหยอดกล่องนะครับคุณปิ๊กครับนับการบ้านน้องก่อนครับว่าครบ10 รางวัลหรือเปล่า
ค่ะครบหรือเปล่าคะแบมือมาก่อนค่ะ ครบหรือเปล่าคะโอเค
แหมไม่เคยน้อยเลยนะ
เขารีบส่งมาเลยอ่ะเขาแบบรีบรับแล้วก็บอกครบครับไม่ต้อง
10 รางวัลอายอดนะครับ 10 รางวัล
ค่ะ
ครับ คนละ10 รางวัลนะครับมอบให้นะฮะ
10 รางวัลนะคะ ขอโทษนะคะ
และนี่คือรางวัลสร้อยคอทองคำหนัก2 สลึงจำนวน 52 รางวัลจากคุณสุพัฒน์ศรีธนาธรครับรองกรรมการผู้จัดการอาวุโสด้านการตลาดบริษัทเจริญโภคภัณฑ์อาหารจำกัดมหาชนอยู่ในทุกท่านถ่ายภาพร่วมกันก่อนนะครับด้านหน้านิดนึงฮะเรียนเชิญฮะ
ขอโทษค่ะ ต้องบอกก่อนเรียนต้องเรียนพี่ๆสื่อมวลชนทุกท่านก่อนนะคะว่าสำหรับรายชื่อที่เราไม่ได้อ่านเนี่ยสามารถติดตามได้ทางหนังสือพิมพ์ Daily News นะคะแล้วก็ติดตามได้จากทางทีมงานของเราเดี๋ยวยังไงไปดูรายชื่อได้อีกทีแล้วก็รวมถึงเว็บไซต์ของทาง
ใช่
Daily News ด้วยนะคะ
ใช่แล้วนะครับ แม่คุณผู้ชมครับถือว่าสุดยอดมากจริงๆวันนี้แจกกันแบบสนั่นหวั่นไหวมากตอนนี้ขอเสียงมือให้กับทั้งหมดบนเวทีด้วยครับขอบคุณมากฮะ
ค่ะค่ะและเดี๋ยว
ขอบคุณครับ
ค่ะขอบพระคุณมากค่ะแล้วก็สักครู่เดี๋ยวขอเรียนเชิญทุกท่านถ่ายรูปร่วมกันบนเวทีเป็นที่ระลึกก่อนนะคะคุณสุพัฒน์คะ
เรียนเชิญก่อนครับเรียนเชิญก่อนครับเรียนเชิญครับ
ค่ะขอเรียนเชิญบนอยู่บนเวทีก่อนนะคะน้องๆ
ทั้งหมดเลยใช่ไหมฮะ
ขอเรียนเชิญอยู่บนเวทีทุกท่านดาราทุกท่านนะคะแล้วก็
ครับ เราจะไม่ถ่ายด้านล่างเลยนะครับเราจะถ่ายด้านบนเวทีทั้งหมดเลยนะฮะเรียนเชิญดาราศิลปินทั้งหมดเลยนะครับพิธีกรและก็รวมไปถึงผู้บริหารทุกท่านด้วยนะครับเรียนเชิญบนเวทีเลยนะฮะ วันนี้ถ่ายบนเวทีทั้งหมดเลยนะครับ
ค่ะเรียนเชิญนะคะทุกท่านนะคะแล้วก็รวมไปถึงพันธมิตรของเราทุกท่านนะคะในวันนี้นะคะ
ครับ เมื่อสักครู่นี้เรียนบอกพี่ๆสื่อมวลชนว่าจะไปถ่ายรูปด้านล่างนะครับตอนนี้เปลี่ยนแล้วมาถ่ายด้านบนทั้งหมดเลยนะฮะตอนนี้เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะมาจับภาพกันด้านบนเลยนะครับเรียนเชิญ
ค่ะเรียนเชิญค่ะเรียนเชิญคุณชาตรีนะคะคุณชาตรีตั้งเพียรกุลกรรมการผู้จัดการบริษัท World Planet International จำกัดค่ะแล้วก็รวมไปถึงนะคะตัวแทนจากไซโก้ค่ะคุณภูริศมหาดำรงกุลนะคะกรรมการผู้จัดการบริษัทไซโก้ประเทศไทยจำกัดค่ะแล้วก็รวมไปถึงคุณสุพัฒน์นะคะยังอยู่บนเวทีกับเราและดร.ประภาเหตระกูลศรีนวลนัทนะคะรวมไปถึงดาราที่มาร่วมงานในวันนี้และร่วมเป็นสักขีพยานในการจับรางวัลในครั้งนี้นะคะน้องๆจาก Early Birdie ค่ะแล้วก็รวมไปถึงน้องๆจากครู Academy นะคะ Fantasia นะคะแล้วก็รวมไปถึงนะคะน้องบอลน้องเต๋าน้องชอนน้องน็อตนะคะ แล้วก็น้องเต๋อน้องจอมสันนะคะเรียนเชิญทุกท่านบนเวทีค่ะและดาราทุกท่านนะคะเรียนเชิญค่ะ นิวส์นะคะนี่เลยเป็นตารางบอลโลกหมดเลยว่า เดี๋ยวเขาจะแข่งกันแมตช์ไหนบ้างวันไหนบ้างและยังไงบ้าง
ขอบคุณน้องๆดารานักแสดงและก็พิธีกรอีกครั้งหนึ่งนะฮะไม่ว่าจะเป็นจาก True Academy Fantasia นะครับน้องๆ AF จากกันตนาครับจาก GMM Grammy นะครับจาก GMM TV จากเวทคลับครับแล้วก็รวมไปถึง g e r r y Berry จาก RS จำกัดมหาชนด้วยนะครับ
ค่ะและขอขอบพระคุณนะคะพันธมิตรทุกท่านนะคะกับ Daily News ในครั้งนี้กิจกรรมตั๋วบอลโลกโชคจาก Daily News ค่ะวันนี้เราได้ทราบ
แต่ว่ายังไม่หมดแค่นี้ใช่ไหมฟรีเรายังมีการแจกรางวัลอีกใช่ไหมฮะ
แน่นอนค่ะกับอีกหนึ่งโครงการของเราซึ่งจะแจกกันแน่นอนใน เดือนหน้านะคะกับการลุ้นแชมป์บอลโลกลุ้นโชคกับ DailyNews ค่ะ ตอนนี้ขอภาพแบบเฮๆมันๆอีกสักรูปได้ไหมคะเอาแบบ
เตรียมตัวนะครับทุกคนครับเดี๋ยวผมจะนับ
เย้ ประหนึ่ง
1 2 3 1 2 3 แล้วเฮแต่ว่าอย่าชูมือสูงมากนะครับชูไปข้างหน้านะครับเดี๋ยวจะบังคนข้างหลังนะครับ
ว่าได้ตั๋วอ้าวหนึ่ง นะคะ
1 2 3 เย้
สอง
ขอเสียงปรบมือกับทั้งหมดบนเวทีด้วยนะครับ โอ้โหขอบคุณมากๆวันนี้
ขอบพระคุณค่ะขอบพระคุณค่ะ
ขอบพระคุณทุกคนนะฮะขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
เอาละครับ วันนี้สนุกสนานกันเหลือเกินปิ๊งฮะ
แน่นอนนะคะและ
ขอบคุณครับ
ค่ะขอบคุณทุกท่านพันธมิตรของเรานะคะ DailyNews แล้วก็รวมไปถึงน้องๆดาราที่มาร่วมงานแล้วก็เป็นสักขีพยานรวมไปถึงพี่ๆสื่อมวลชนในวันนี้ด้วยค่ะ
ใช่แล้วครับวันนี้คงหมดหน้าที่เราสองคนแต่ว่าเดี๋ยวการจับรางวัลรอบหน้ามาเจอกันใหม่ผมเจมิเจริญแซ่จิวครับ
ค่ะพิมพ์ภาษากัญจนาวิเศษนะคะอย่าลืมค่ะเดือนหน้าเราเจอกันแน่นอนกับการจับรางวัลอย่างนี้นะคะกับโครงการลุ้นแชมป์บอลโลกลุ้นโชคกับ DailyNews ในวันที่เรารู้แล้วว่าใครเป็นแชมป์บอลโลกในปีนี้ค่ะ
วันนี้ไปแล้วสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ